เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายออมนะฮะกับรายการ Style GamerChTH นะครับ ก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับชื่อ
ไม่ต้องเดี๋ยวผมประกอบเอง
อะไรเอ่ย
สวัสดีครับผมมิสเตอร์เกมมิ่งนะครับ ก็มาจาก channel มิสเตอร์เกมมิ่งนะบอกทำไมวะ
<laughs> ก็เกมนี้นะฮะได้มาเมื่อตอนกลางวันใช่ไหม
จากผมเนี่ยนะครับ
ใช่ ด้วยราคา 7 บาท
ไม่ใช่กลางวันบ่ายๆแล้ว
<laughs> ด้วยราคา 7 บาทนะฮะฮะ
แต่ว่า
โลกช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ ชอบแคสเกมปัญญาอ่อน
ช่วงนี้เกมจะลดไปเยอะนะ โดยเฉพาะแบทแมนนะเป็นโปรโมชั่นใหม่แล้วนะ
<laughs> นะฮะ
ลดกันเยอะมาก
ใช่การควบคุมก็เนี่ยจะลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาแล้วก็ spacebar เนี่ยอย่างเงี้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 ยปึ๊บแล้วเราต้องระวังไอ้ตัวกลมๆนั่นนะ
นะไอตัวกลมๆนะ จะทำให้เราที่เป็นเด็กจุซนแบบนะแหมคิดยังไง
ใช่
ก็
ไม่มีใครหยุดความสนได้
ดีนะ เพราะช่วงนี้นะอย่าลืมไปดูเกมใน Steam นะลดกัน5 บาทด้วยครับ
ลด เหลือมี5 บาทก็มีลดกันหูฉีกเลยนะ
แต่พี่ก็ไม่มีตังค์ซื้ออยู่ดีผมไม่เข้าใจผมก็ได้ซื้อแบทแมนไปแล้วนะเล่นแบบสองคนนะซื้อให้เพื่อนหนึ่งคนนะตอนนี้ผม
จนแล้ว
ใช้ละจนมากมาย <laughs>
อ่าเฮ้ยหลบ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 อย่ามา
จอมสเต็ป <laughs> ดิฟหลบมีดิฟหลบ ทำอะไรนะทำอะไรกำแพง เป็นเด็กที่ทรงพลังมากสามารถทำลายทุกอย่างในบ้านได้นะ
ใช่แม้กระทั่งประตูบ้าน
เฮ้ย นี่มันลูกซูเปอร์แมนปะเนี่ย โอ้โหสุดยอด
ลูกปีเตอร์ปาร์เกอร์
มือ
จุบจุบจุบ
ลูกพี่มาเข้ามาแล้วมาเข้ามาแล้ว
เอ้ยมันระเบิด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 ไม่เป็นไร
อ๋อไม่มีแล้วครับมีคนเข้าห้องกาลีน่ามา
เอ้ยเดี๋ยวทำไมกูขึ้นมานี่
ถามว่าทั้งหมดที่เราถ่ายได้ถ่ายนะสกายนะพูดในกาลีน่านะ
ใช่ฮะแล้วก็เฟซก็ดัง
ดีดิ้ง
<laughs> แล้วเฟซก็ดังถ้ามันเป็นสีเขียวดูเหมือนว่ามันจะระเบิดนะฮะจะไม่ทำให้เราง่วงโอ้โหอืมฮึแต่ถ้าเป็นสีแดงมันจะทำให้เราง่วงนะ
ผมหรือว่านี่บ้านหรือสถานีลำ
อ๋อ
ปีดิ้งทำไมพี่ไม่ตั้งออฟไปถาม พอผ่านนะครับเราก็อ๋อซื้อที่ บ้าน ซื้อที่สตอง
โอ้โหอะไรคือทำลายทีเดียวหมด
เป็นบ้านเลี้ยง น่าจะเป็นบ้านเลี้ยงเด็กมั้งครับจากที่ผม
เออหลับตายแล้ว
โอ้โนจะ อะไรแบบ ฮามสตองโฮ
อือหือ
เบ
อือหือ
บี้สตองโฮน่าจะบ้านเลี้ยงเด็กจริงๆแหละจากที่ผมลองแปลมั่วๆซั่วๆอ่านไม่รู้เรื่องด้วย
อืม แป๊บนึงเอ้ยจับเด้อ
ปัจจะปัจจือ
แล้วติดอะไร
เฮ้ยไปอยู่มุมอัด ติดกำแพงไงเอ้ยอยู่มุมอัดทำไมอยู่
เดี๋ยวทำไมเดินผ่านเตียงทำไมมันไม่ทำลาย <laughs> ตายแล้ว
เตียงคือสิ่งที่ไอ้นี่ เตียงคือสิ่งที่ทรงพลัง
เดี๋ยว เมื่อตอนที่พี่ลองเทสดูพี่นึกว่าไอ้ตัวเนี้ยคือตัวทำลาย
คือตัวทำลาย
เราวิ่งไปไหนต่อดีบอล เออ
ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แหละก็มีของไหมเกิดแล้ว
เมื่อกี้รู้สึกวูบ
เฮ้ยเร็วเหลือหนึ่งแล้วน่าตายอ่ะ
เร็วรีบทำลายอะเราต้องรีบทำลายอะ รู้สึกว่าเด็กคนนี้จะชื่ออะไรมาร์คใช่ปะ
ไม่รู้ยังไม่เคยเล่นพี่ผมไม่ซื้อเลย อือหือผมรู้แล้วพี่มันทำลายมันบอกว่าของนี่คือของฉัน
มันจะวิ่งเร็วไปไหน ของอยู่อุ้ยเชี่ยตัวอะไร เอาเราออกทางไหนวะเนี่ย เอาแล้วเหลือตรงไหนเนี่ย
ประตู
เหลือตรงไหนเหลือตรงไหน
มาแน่นอน
เหลือตรงไหนเหลือตรงไหนเหลือตรงไหนช่วยกันหาช่วยกันหาช่วยกันหาตรงไหนวะตรงไหนวะ ยามา หายละชิบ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 หายละโอ้ห้องน้ำ ชิ้นสุดท้ายเออ level complete
ไปมา เด็กยืนกอดอกได้ด้วยอ่ะคือฉลาดไปแล้ว ไม่ ไม่
เฮ้ยจะ
เออมันอ่ะ
หลบทัน
อาจจะ มันอ่ะ
เตียงสตรอเบอรี่
เอา
รู้สึกว่าเป็นซูเปอร์แมนขึ้นมาทันที
พี่มัน
นี่ลูกซูเปอร์แมนบอก
เหมือนเตียงนะพี่ผมว่ามันเหมือนเก้าอี้มากกว่า
นี่มันลูกซูเปอร์แมนบ่นี่
พวกซุปเปอร์แมนก็เดอะฟาสอุ้ย
เดอะฟาส8แหละ
เฮ้ยด้านอ่ะ ผมจะดีเลยนิดหน่อยครับมันกระตุกก็เลยดูไม่รู้เรื่อง ทำลาย24
ไปทำอะไรต่อไป
ป้ายมัน มุ้งมิ้งมากเลยเนาะครับ
มุงมิงมากเลยฮะ ตายแล้ว
สีชมพู ใครบอก
ตายแล้วถ้าลงคลิปนี้ไปแล้วเมียมาดูนี่แบบมึงทำลายเตียงสตรอเบอรี่บอก ตายแล้วเมียกูดันชอบสตรอเบอรี่ อะไรอะไรหัวเราะอะไรหัวเราะลงห้อง อ้าวชิบหายแล้วลงห้อง ชนซูเปอร์แมน เฮ้ยจะปะจียังรอดอยู่ ชน
เขาเรียกว่าต้องมีทักษะในการหลบหลีกสูง
เออ
กำลังชนเลยเต็มเต็ม
เอาละครับนะฮะนี่ก็คือชีวิตสุดท้ายนะครับเราก็ต้องหลบเลี่ยงจาก มันจะ
นิดนิด
ถ้ามันเป็นสีเขียวรู้สึกว่ามันจะระเบิดแทนนะฮะแทนที่จะมาทำให้เราหลับนะฮะ
เขาทำให้เราไอ้นี่ครับ
ชนะแล้ว
หรือว่าจะตายแล้วชีวิตสุดท้ายด้วย
Loading your horse
มันอันนี้สีมันมีสีฟ้าด้วยเนาะ เดี๋ยวที่เราโดนส่วนใหญ่นี่สีอะไร
เหรอ สีม่วงสีแห่งความเกย์
โอ้ย41ชิ้นนะอันนี้ เอาห้องที่มันมีเยอะๆก่อนก็ได้นะเพราะว่าเวลาทำลายมันจะรวดเร็วมันชื่อว่ามิเตอร์อะไรอ่ะนะ โอ้ผมขอตั้งชื่อคุณนะตัวสีม่วงๆว่ามิเตอร์กันนะเพราะว่าเวลาเราโดน
เออ
เราจะหลับ
ทำไมมึงมาพูด หลับไปแล้ว ฮะกูไม่ยอมหรอกเหลือตัวเดียวกูก็เอา สีเขียวเลยใช่ไหมสีเขียวเลยใช่ไหมสีเขียวเลยใช่ไหมกูยิง
เขาเรียกว่าติดพลังเทอร์โบ
หลับเลย
แต่ คือยืนหลับ
เฮ้ยนี่
พี่จะยอมไม่ได้นะพี่ แล้วอะไรคือวิ่งไปทางนั้น
อุ้ยเดี๋ยว ตัวอะไรวะ ตายละชีวิต
ตาย พี่ยอมไหม ไม่ยอมใช่ไหม เล่นต่อไป
เฮ้ย
เราจะไม่ยอม
อืมเออ
ว้าว ผมอยากเห็นหน้าไหน พี่จะ
เอาละครับ ก็
ตายอย่าเพิ่งยอมเล่นก่อนตาย
อีกสักตา
จะ
มากูไม่ยอม ไปเลย
ยอมใช่ไหมเล่นต่อ
อืมอืม อืมอืมอืม เดี๋ยวทำไมตีอะไรไม่โดนเลยวะ กดชิปสำหรับน่าจะกดชิปนี่สำหรับวิ่งเร็วนะ
ติดเทอร์โบหวาน
กู
เกลือจูจู ขอหัวหน่อย
เออ
ตายแหละ
ขอหัวหน่อย
อะไรเนี่ยแคสอยู่ จะเฟลไหมเนี่ย พี่เฟลวะ
ฮะ
ช่างมันช่างมันช่างมัน
ทำไม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ โหลพูดดิ
โอเคนะตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นสกายนะแม่
บายมอนบายมอน บายมอน
โอเคนะตอนนี้เขาไปแล้วเราก็กลับมาการีน่าเหมือนเดิม เฮ้ย พี่อย่าลืมไปเอาเขาออกจากไอ้นี่นะไม่ต้องห่วงนะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะไม่มีอะไรครับล้างสมองของคุณไปหมดนะ พี่อย่าลืมไปลบเขาออกนะ
<laughs> ตายละ
มาจะเงิบเลยแล้วมีหน้ามาขอหัวด้วยนะ
ใครวะไม่ใช่ของพี่แน่นอนถ้ามาของหัว
เอ้ยเขาบอกว่า เราบอกว่าเป็นเพื่อนไอ้คนหัว อ๋อสีชมพูอ้าวด้วย นั่นแหละไปดูด้วย
ชื่ออะไรอะ
นะครับจำไว้นะว่า
ว่าใครแอดกาลีน่ามาแล้วก็ถ้าชวนไปไหนก็อย่าไปนะมันไม่ดีมันเปลี่ยว
ไม่ใช่นะต้องพูดอย่างนี้นะ เดี๋ยวพี่ไม่ใช่พี่ กาลีน่าพี่ไม่ใช่เดินไปเที่ยวตลาด จตุจักรพี่ใจเย็น
เอาละ สงสัยไปมาบ่อย
ก็นะ ถ้าสมมติว่าเจอคนนะก็พยายามอย่ารับแอดมั่วตัวนะไม่งั้นจะมาแบบเมื่อกี้นะทำซะ หน้าแตกกันเลยทีเดียว
อืม นั่นแล้วนะ
น่าตลกมากครับ
<laughs> เอาแล้วแม่งนั่งบ่นแล้วผ่านด่าน
เอ้ยไม่ครับพอดีว่าอันนี้ก็จะเป็น stage 2นะครับเพราะเกมนั้น
อื
แบบเด็ก
ม ตายเสมอ เฮ้ยกูรอดมาได้ไงวะ
ไอ้ซะ เขาเรียกว่าดิสไงอย่างมีสเต็ปสไตล์ <laughs> พี่บอกอย่าพูดสิมันสะเทือนใจ
มันจะเตือนได้ สีเขียวแล้วใช่ไหมอือหืออือหืออือหือทำไมไม่โดดอืม
เหมือน เคยเล่น ไอ้นี่มาอะไรนะ ไอตัวที่มันเป็นปากอะกิน
อืมนั่นแหละ
เม็ดไอ้นั่นอะหน้าเหมือนกันเลยครับแต่ว่า
เม็ด
แล้วไอ้ตัวที่มันเป็นออร่าสีเขียวแปลว่าพี่เกียบไปหยิบอะไรสักอย่างทำให้มันไอ้นี่
อืม
ให้มันพลังอ่อนแล้วพี่ก็ไปชนมันมันไม่ ใช่ระเบิดพี่ เออผมเพิ่งมานั่งสังเกต
มันคือมาริโอ
มาริโอเกี่ยวอะไรไม่ใช่ มันคือพิกเซลเอ้ยไม่ใช่
ถุย
เรียกว่าอะไรนะผม
เฮ้ยโอ้โหใช้ความยังใช้สเต็ปในการขยับหลบหลีก
เออ ติดหลบหลบ คุณต้องมีความสามารถในการดิฟหลบได้นะ ทำไมเมื่อกี้ผมไม่แบกเขาไปเลยผมไม่เข้าใจ
จุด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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหตู้หูตู้หูมึงเป็นวิญญาณบอกมึง
เหลือสองเหลือสองเหลือสอง
Slender Man ใช่ไหม
เฮ้ยเอ้ยชนมันนั่นแหละ เอ๊ะพี่ครั้งนี้ไม่เสียเลยนะเริ่มไอ้นี่แล้วใช่ไหม
เริ่มชินมือแล้ว
ผมคิดไปเองหรือมันเริ่มเยอะขึ้น
เดี๋ยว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 มึงมาทางหน้ากูเลยเหรอ
เห็นมัน <laughs> ทำไม
รู้สึกว่าฉากนี้รู้สึกว่ามันจะบาดหมางกับเมียกูมากเลย
เจอ เฮ้ยผมอิจฉาผมไม่มีเมีย
เดี๋ยวมันก็มาเองอะทั้งที่เราพร้อมและไม่พร้อม สรุปแม่งคือลูกซูเปอร์แมนปะเนี่ย
น่าเจีย
ทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า เฮ้ยอย่าติดเทอร์โบ
ซูเปอร์แมนมีลูกนี่บ้านซูเปอร์แมนปะเนี่ย
น่าท่านคุณผู้ชม
ขอตั้งชื่อให้เลย ผมขอตั้งชื่อเลยนะไอ้หนูซูเปอร์แมน นั่นแหละครับวิ่งไปนะ วิ่งทำลายบ้าน <laughs> ผมเพิ่งรู้ว่าของสมัยนี้มันไม่มีคุณภาพนะ
มันไม่มีคุณภาพตั้งแต่มาอยู่ในมือเด็กอะ
จริงครับเวลาซื้อเมาส์ปากกาให้แพงแค่ไหนแม่งก็พังอยู่ทำบ้านคุณมีเด็ก
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วอ๋อห้องนี้ สามชิ้นสุดท้าย ประตูมึงต้องพังเรียบร้อย
ประตูคุณ คนในจริงๆในชีวิตเรานะคนเราไม่พังประตูกว่าจะพังได้นะทำไมเด็กแม่ง
ชนสามทีตาพัง
โอ้ผมอยากเห็นดาวเลย
ดูเหมือนว่า stage นี้นะจะมีไอตัวสีเขียวเพิ่มขึ้นมาอุ้ยไอสีม่วงไอเกออกไป
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าไปว่าเกสิพี่
อย่ามาหลอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ด้วยพลังแห่งเขียวแรงฤทธิ์
เขียวแรง พลังสีเขียวแรงถ้าจะชนะสีอื่นนะ
ไม่รู้อะตอนสมัยประถมแบบ โคตรเกลียดสีเขียวอะ
เอ้ยพี่พูดได้ไงเนี่ยผม กีฬาสีผมอยู่สีเขียวเนี่ยโอ้โห
รู้ไหมทำไม
เอาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ตอนอยู่ประถมอะทำไมพี่ถึงเกลียดสีเขียวรู้ไหม
ทำไม
เออาเออาแม่งอะไรแม่งก็เอาแต่แชมป์ไปโคตรเครียดอะสีอื่นแม่งไม่ได้เลย
อะไรอะพี่ว่าสีเขียวได้ไงผมอยู่สีเขียวแล้วเนี่ย
โทษทีอะตอนมัธยมต้นพี่อยู่ สีชมพู อื้อหลับ
พี่เดินดีๆสิโถผมรู้ว่าเวลาพี่เล่นพี่ไม่แหลกหรอก
อย่ามายุ่งกับกูเด้อ
ครับ
เฮ้ย
ตอนนี้ผมกำลังคิด
จุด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  ไม่กูระเบิดพวกมึงซะดีๆ triple เอ้ย what like ถุย double kill เดี๋ยวทำไมเมื่อกี้เหมือนเห็นตัวอะไรทะลุกำแพงออกมา ไอสีม่วงไอสีม่วงไอสีม่วงหลบเลยหลบเลย
ไอ้เขียวแรงนี่ อะไรอ่ะ ส่วน ไม่รู้ว่าจะทันไหม สองอย่างนะ มา แพ้หรือชนะเนี่ยบอกผมหน่อย
แพ้
ไปแล้วครับ
เอาละครับก็
แล้วนะครับ
สำหรับวันนี้ <laughs> คงต้องลากับไปเกมสำหรับเกมแล้วเบบี้อะไรสักอย่างนะก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับ part หน้าเป็นเกมอะไรรอติดตามด้วยนะฮะ
ก็ติดตามนะ
เดี๋ยว channel น้
สำหรับผมก็จะ
องใบหม่อนเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะฮะ
บอกให้ผมบอกให้เรียกว่าเอ็มไงเอองั้นผมขอโปรโมท channel หน่อยครับสำหรับตอนนี้นะก็จะลงคลิปใหม่ครับบ่อยๆนะแล้วก็ถ้าใครอยากให้เล่นเป็นดีต่อก็บอกผมได้นะทางโอ้ยทางใต้คลิปนะ
ทางโอ้ลาล่า
ก็ได้นะครับแหม
เนี่ยถ้าชอบผลงานของผมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ
โอ้หลั่นล้าเดี๋ยว
แล้วก็โอ้ลาล่าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย